ก็เลยหาตัวยากลำบาก หาตัวยากหาตัวลำบากมานี่ค่ะ
ดัวมานะ
ได้ อุ๊ย อีนางนั่น โดนละ อยากให้มันติดเชื้อแบบสุดๆอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ขอบคุณครับ สุดๆยัง ยังเลย ขอบคุณครับน้องหมวย อุ๊ย หก หนึ่งชั่วโมงเหรอ อันนี้ให้พี่เตอร์หน่อยนะ จำมาให้หน่อยนะ อืม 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 เพราะว่าไม่รู้มันลดให้หรือเปล่า
อ่านึกว่าลบเองตกใจ ห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> มันจะพี่เตอร์ตั้งไว้ลบเองนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ ทำไมก็ไม่รู้
เพิ่มเรื่อยๆเลย
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เตอร์ไปเข้าไปแก้ ค่ะหนู อีฉัน อีฉันมีอันนี้ค่ะหนู โอ้โห มันมีโทเทมตรงนี้ด้วย ฝั่งขวาเราก็จะแตกค่ะ เอ้ย ฝั่งขวาก็จะเต็มค่ะ อ๋อ มัน มัน มันอันนี้เอง ทางนี้ อุ๊ย ไม่โดนได้ยังไงวะ อือหือ อืม กูอ้วกไม่โดน มึงก็โดนกูนี่แหละมาค่ะ อืม ได้ ใครวะคนนั้นน่ะ โอเคอีนางวี อีนางวีเม็ดมั่นเหรอ หืมอีนางวีเม็ดมั่นเหรอคะมันเม็ดมั่นเหรอหืม นางวีเม็ดมั่นเหรอคะ มีคนไออยู่แถวนี้มันจะมาทุบมันจะมาล้มไม้อะดิ ไปช่วยหรอ มันไปช่วยหรอ มันไปช่วยหรอ ได้ ไปช่วยหรออุ้ยแรงมาก ไปช่วยหรอไปช่วยหรอ ไปช่วยหรอ สร้าง damage โดยการอ้วกใส่หรอคะจึงใช่ทำให้ติดเชื้อไง เป็น feel แบบทำให้ติดเชื้อ เจอได้ได้ยินละ อุ้ยมันไปทางโน้นต่างหากล่ะฉันมาผิดทาง เดินตามรอยมันไปฉันเห็นรอยมันอยู่ อยู่ไหนวะ มันติดเชื้อกันหมดเลยนะ คือตีทีเดียวล้มอ่ะบอกเลย เจอ เจอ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  อืมบอกแล้วว่าเจอบอกแล้วว่าเจอ ช่วงนี้หนาวมากหนูทำใจอาบน้ำทุกรอบ หนาวจริงแต่ว่ามันไม่ได้หนาวมานานแล้วให้มันหนาวหน่อย ถือว่า ถือว่าช่วยกัน ช่วยชีวิตกันหน่อยค่ะอากาศช่วงนี้ แล้วมันไม่ล้างหน้ากันเลยว่ะเด็กๆ ไปไหนกันแล้ววะ
แต่ก็ดีกว่าร้อนจริงๆค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็มีว่ะอุ้ยแรงมาก เจอ มาค่ะคุณพี่ อุ้ยแรงมาก มันมีสปรินต์นี่เอง ถึงว่าทำไมมันเดินช้า พี่จะได้สี่ไหมวะ ตานี้ อยากได้สี่อยู่เหมือนกันนะ อืม อืม เรีย มันจะไอ้นี่แล้วนี่คะ มันจะไอ้นี่แล้วนี่คะ ยังอีกเหรอ ยังมั่นอยู่อีกเหรอ อีนั่นเอาคนสุดท้ายก็ ก็ได้ เอาคนสุดท้ายก็ได้ ไอ้นั่นน่ะ ไม่ซี ไม่ซีเรียสเลยจริงๆ ตัวเองจะตุยเย่วาตานาเบะไอโกะอยู่แล้ว ยังจะมั่นอีก อืม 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 ฉันทำมันลมไว้ตรงไหนวะทุกคน ขอบคุณครับ ฟ้าแรงมาก <laughs> หมั่นไส้อ่ะ หมั่นไส้เซอร์ เอาดิ จริงๆมันติดเชื้อกันหมดนะ ไม่ต้องอ้วกไว้ก็ได้ ต้องหามันให้เจอ ขอบคุณครับ ช่วยตอบไม่ได้ค่ะ จำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร หาค่ะ หายากจังวะ มันไปไหนกันอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ มันจุดบุญ มันจุดบุญก็คือตรงนู้นปะ ที่เดิม แต่ไม่ได้ยินเสียงอ้วกใครเลยนะเว้ย อยู่ไหนวะ แอบกันอยู่อย่างนั้น แล้วฉันไม่ได้เอาอะไรมองบีบเลยอ่ะเขาจะอ้วกตามหรอคะถ้าติดเชื้อใช่ครับ ติดเชื้อก็จะแบบ feel แบบติดโรค ก็จะมีแบบ เสียงอ้วกอ้วกอ้วกอยู่อย่างนั้น นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอผู้ชายแล้ว เจอผู้ชายแล้วตามมันไป อืมอุ้ยนิดเดียว เดี๋ยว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 มันจะวิ่งเข้ากันมันจะวิ่งเข้าตรงนั้นหน้าต่าง จะวิ่งเข้าหน้าต่างเหรอมันจะวิ่งเข้าหน้าต่างเหรอหือ แล้วยายนั่นอยู่ไหน แขวนไม่ได้ว่ะถ้าแขวนอ่ะมันจะปล่อยมือแล้วอีนั่นมันจะเจอรูเว้ยฉันต้องหามันให้เจอว่ะ อุ๊ยอยู่ทางนู้น ทางไหนวะอ้าว แถวแถวนู้นแหละ ตามหามันสิ นั่นเจอแล้วเจอแล้วเห็นหัวมาละ เห็นหัวมาแล้วทุกคน นั่น เจอแล้วเป็นยังไงล่ะวิ่งเข้าบุญนี้เองก็เลยหาตัวยากลำบากหาตัวยากหาตัวลำบากมานี่ค่ะคุณพี่ คุณพี่ขา มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จัดเลยจึ้งๆค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะออกไปค่ะ เดี๋ยวไปหานางนั่นก่อนค่ะ จะตามเจอตัวไปเนี่ย แอบแล้วค่อนข้างจะหายากนะทุกคน ตอนมันคานอะ มันล้มอยู่ตรงไหนวะ ฉันจำไม่ค่อยได้ด้วย หาเสียงมันสิ อุ๊ยขิดเลยอ่ะ มันล้มตรงไหนวะ อุ๊ยอดโมลิเลย หาไม่เจอ
พี่เตอร์ทำล้มตรงบ้าน
ตรงบ้านเหรอ แต่ว่าน่าจะเดินไม่ทันนางน่าจะโดนเหลียบสูบก่อนน้องหมวย ปึ้งนั่น รู้เรื่อง <laughs> หุยเก็บสี่อะค่ะคุณพี่